วันที่ 3 ตุลาคม 2566 ที่ห้องประชุม 4 ชั้น 4 อาคารอำนวยการ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการแถลงข่าวประจำสัปดาห์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสื่อสารประเด็นสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน เตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่จะถึงนี้ พร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยติดตามดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย ขณะเดียวกันการดูแลพี่น้องประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล ในการพักชำระหนี้ของเกษตรกรรายย่อย ขอให้สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ขยายผลประชาสัมพันธ์ไปยังกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารขั้นตอนการลงทะเบียน ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน